นั่งมองแล้วก็สังเกตการมาพักใหญ่ๆครับตัดสินใจอยู่ว่าจะเล่นดีไม่เล่นดีครับกับความแรงในรูปแบบเครื่องยนต์ตระกูล จี ดี ครับ Toyota ครับความแรงในจุดนี้ครับเพิ่งคว้าอันดับสามมาเรียบร้อยแล้วครับในงาน Racing Mania ครับรุ่นรถบ้านเทอร์โบไม่เกิน เอฟ ห้า ครับอู่ ช่างเป๊าะ พระราม 2 ครับดีกีก็คือเขาเป็นคน remap คนจูรถนี่แหละครับแต่ความแรงในจุดนี้รถแข่งเขาก็มีแต่ก่อนหน้านี้ครับผลงานมากมายวันนี้เขาเอา จี ดี ออกมาทำครับและเขาก็ทำได้เขาบอกว่าเขาก็ดูครูพักลักจำมาเรื่อยครับในการทำรถสไตล์นี้และเขาก็ทำออกมาแรงม้าระดับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัวและเชื่อว่าไปได้อีกฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันครับ
โช้คอัพของจริงสายเซที่ที่โช้คอัพไปให้สุดอย่าหยุดที่ความธรรมดา รถแข่งรถบ้านใจเดียวกันของดีต้องแน่นทุกจังหวะ ที่ที่ที่เขาจัดให้ครบงานซิ่งงานแข่งไม่เคยพลาดสักจุดช่วงล่างต้องได้ทรงปรับ
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพทีที ทีทีโช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้
มองหากันอยู่หรือเปล่าเสื้อสติกเกอร์หมวกพร้อมจำหน่ายทัก inbox นะครับ
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการลงต้องบอกพิวสูงโลกแห่งความเร็วซิ่งสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
ผมเขียนสดผมเขียนสด
แน่นอนของแท้ครับ อัดไฟล์ทุกสนาม อัดแล้วอัดอีก
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่ผมครับ บก.พิวแค่วุ้นวงการครับฉีกกฎหนีมาดูขุมพลังความแรงในรถ Toyota จี ดี ครับความแรงณจุดนี้ครับเพื่อนๆครับระดับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ม้าครับที่สำคัญครับเขาเพิ่งวิ่งผ่านงานใหญ่ระดับ Toyota Racing Mania มาด้วยสดร้อนเลยเรียกได้ว่าเดือดกันมาทีเดียวแต่เขารับอันดับสามครับสถิติเวลาไม่รู้พอใจเขาแบบไหนยังไงหรือเขามีสิ่งที่เขาคิดว่าเขาต้องกลับไปแก้ไขปรับปรุงเดี๋ยวนี้มาคุยกับเขากัน และที่สำคัญครับเพื่อนครับอย่าลืมฮะฝากกดไลค์แชร์เพจวุ้นวงการและรวมถึงฝากงานดีๆครับ สิบสี่ มีนานี้ครับสนาม ซี ดับเบิลยู อาร์ Diesel War Zone ครับ Organized by Year ราชบุรีแดกแล้วก็ทิศทีทีชกอัพนะครับสนาม ซี ดับเบิลยู อาร์ มีทั้งปั๊มสาย Open ปั๊มสาย Pro หน้ายาว จี ดี ของมาเร็วแรงๆครับซึ่งปั๊มสายน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยที่สนาม ซี ดับเบิลยู อาร์ ที่จัดกันเรียกได้ว่ามีรถเวทใหญ่มาวิ่งฝากด้วยแล้วกันในงาน สิบสี่ มีนาครับ เดี๋ยวไปคุยน้องป๊อกันความแรงจุดนี้เป็นยังไง หันมาก่อน <laughs> เฮ้ย
ว่าไงพี่
อสดๆร้อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สดๆร้อนๆเลยใช่ไหม
สดๆร้อนๆเลยครับ
เออ อันดับสาม
เพิ่ง อันดับสามครับ
เวลาดีสุดในงานเป็นไงบ้างเราอ่ะ
เอ่อเวลา qualify เข้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
วิ่งเข้ามาอยู่ สิบสองแปด ครับ
สิบสองแปด
ครับ
เออฮะ
แต่ชิงไฟชิงไฟดีกว่า qualify สิบสองหก
ซะอย่างนั้น สิบสองหก
ใช่
ป๊อฮะ โดยส่วนตัวเองปกติป๊อกจะเล่นแต่พวก สี่ เจ เค สี่ เจ พวกยีราฟมาก่อนหน้าหลายคนเห็นอยู่แล้วผลงาน
ใช่ใช่ครับ ผมเกิดจากยีราฟครับ
เออ แต่รอบนี้ป๊อกก็ทำเรียกได้ว่า
ใช่ครับ
Revo
ครับ
กลุ่มพลัง จี ดี ออกมา
เพิ่งทำเป็นปีแรก
ปีแรก
ซีซั่นแรกเลยครับ
ซีซั่นแรก
ใช่
ถือว่าประสบความสำเร็จไหม
ก็สนามแรกเป็นรถเดิมไปวิ่ง
อืม
ก็ถือว่าไปดูว่าเขาวิ่งยังไงอะไรยังไงครับ หาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อน
อืม
พอสนามสองแล้วก็มาทำเครื่องปรับปรุงทำช่วงล่างทำอะไรใหม่ปุ๊บก็ได้อันดับสามในรุ่นเทอร์โบ Street สามพัน Street Tune ประมาณนี้ครับ
เออฮะ อืม
ครับ แล้วก็มาสนามสนามสุดท้ายของซีซั่นสองสนามนี้ก็รับอันดับสามในรุ่นเทอร์โบ เอฟ ห้า Street Tune
โอ้
ครับ
ก็คือเป็นได้มาทั้งสองรุ่นแหละ จริงๆแล้วเคยได้มาหมดแล้ว
ใช่ ครับ
ล่าสุดก็ เอฟ ห้าห้า อย่างที่เห็น
ครับ
ก็คืองานล่าสุดที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ปอฮะ ความแรงณจุดนี้กับ body ที่เรียกว่าเป็นตอนเดียวลักษณะนี้หลายคนเห็นอยู่แล้ว ค่าสติ๊กเกอร์ค่าประตูเต็มลำเลย เรียกได้ว่าบ่งบอกความเป็นตัวเองชัดเจนถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เออ โดยส่วนตัวแล้วความยากง่ายของ Revo เป็นยังไงอะบอกพี่หน่อยได้ไหมเออ
สำหรับผมตอนแรกคือยากมากเลย เพราะผมไม่เคยทำ
เออ
Revo เลยครับ
เออ
ก็คือผมจะทำแต่ตระกูล จี ดี เค ดีเนี่ยไม่เคย
เออ
แต่จะทำแต่
เออ
สี่ เจ เจ
เออฮะ
สี่เจ เค พวกนี้ครับ
เออ งั้นช่วยเปิดเพื่อนดูหน่อยได้ไหมระดับ
ก็
สี่ร้อยเจ็ดสิบ ม้าใช่ไหมเห็นป๊อบอก
ใช่ครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ม้าครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ม้าฮะ body เพื่อนเห็นแล้วนะ ทรงรถก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนครับ ภาพรวมดูฮะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์หน่อยว่าป๊อก็ทำออกมาหน้าตาเป็นยังไง ว้าว หน้าตาก็จะประมาณนี้
สไตล์ผมก็จะเน้น clean clean พี่
อืม
เน้นเป็นน็อตเดิมซะส่วนใหญ่
เออฮะ
ใช่เน้น
งั้นพี่ถามหน่อยเป็นองค์ประกอบความรู้สำหรับคนที่เขาดูรายการ เขาบอกว่าพี่ป๊อเอ้าแล้วไอ้รุ่นเทอร์โบไม่เกิน ห้าจุดเนี้ยกติกาโตโยต้าเขากำหนดอะไร
ก็คือกติกาก็คือมันจะมีสองรุ่นที่กติกาใกล้เคียงกันหมดต่างแค่เทอร์โบก็คือ
อืม
เอฟ ห้า Street Tune กับ สามพัน Street Tune ทุกอย่างเหมือนกันหมดก็คือห้ามห้ามตัดห้ามเลาะรถต้องเป็นรถแบบว่าใช้งานได้วิ่งชีวิตประจำวันได้จริงประมาณนี้ครับ
อือหือ
ก็เราจะเน้นคือเรื่องปั๊มปั๊มต้องเป็นปั๊ม จี ดี เท่านั้น
ต้องเป็นปั๊ม จี ดี เท่านั้น
ใช่ครับ
แต่หมกโม modify ได้
modify ได้เต็มที่ครับ
เออฮะ
ครับ
งานระบบส่งกำลังทุกสิ่งอย่างแน่นอนก็สามารถทำได้เต็มที่
ทำได้เต็มที่ครับ
เออฮะ ในส่วนเครื่องยนต์ตรงนี้ป๊อเองเลือกใช้ขุมพลังตัวไหนยังไงครับ
ของผมตัวนี้มันซื้อมาตอนแรกมันเป็น สองจุดแปด
อืม
แล้วผมก็มาอัพก็คือแก้ไขกันชาร์ปหมุน
อืม
ยังเป็นข้อเดิม สองจุดแปด แต่เป็นก้านก้าน ดีแม็ก
การ ดีแม็ก
ครับลูก ดีแม็ก standard
เออฮะ
ใช่ครับ
แล้วซีทรงซีซีขยับจาก สองพันแปด ไม่จริงแล้วพอเราทำขนาดนั้น
มันก็ยังสอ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 งจุดแปดเหมือนเดิมครับ
เพราะติดด้วยเรื่องของข้อ
ใช่ครับ
เออฮะหัวลงหัวหลุมมาทุกสิ่งอย่างตรงนี้
ก็คือ หัวหลุมก็จะเป็นสไตล์เดิมครับของ สองจุดแปด เลยครับ
เอาเหรอ
เพราะผมไม่กล้าทำเยอะว่าไม่รู้มันจะลงทะเลไหมเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์เลยก็คือทำครั้งแรกเลย
อ้าวแล้ว แล้วทำไมต้องเป็น D-Max ก้าน D-Max ลูก D-Max อ่ะ
เพื่อความคงทนครับแล้ว D-Max ลูก D-Max ก็จะใหญ่กว่าลูก จี ดี
อ๋อ D-Max ใหญ่กว่าจีดี
ประมาณสองมิลประมาณนี้ครับ
อ๋อใหญ่กว่าด้วยเออฮะ
ครับ ลูกสูบ
งานทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นงานระบบชุดอินเตอร์หม้อนงหม้อน้ำอะไรยังไงของใครครับ
ชุดหม้อน้ำก็เป็นของช่างออสเอกชัยครับหกเก้า
เออฮะ
หม้อน้ำ
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เออฮะทั้งท่ออินโตอินเตอร์ต่างๆหม้อนงหม้อน้ำต่างๆของ
ใช่ครับ ทั้งลมไฟฟ้าทั้งหมดเลยชุดระบบ
ออสเอกชัยหกเก้า
ระบบความเย็นครับ
ก็คือ เอ แอล แซด
ใช่ครับ
เออเทอร์โบหรือใช้ของใครครับ
เทอร์โบลูกนี้เป็นของเต้เทอร์โบเต้สุพรรณครับ
เอ้าเหรอเป็นไงบ้างพลังลมเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ตั้งแต่สนามแรกจนสนามนี้ก็ทนครับไม่พังยังไงก็ไม่พัง
<laughs> ยังไงก็ไม่พัง
ผมอยากจะให้มันพังมันก็ไม่พัง
เดี๋ยวมึงเสียตังค์นะ
<laughs> จะพังซื้อลูกใหม่
เออบางซื้อลูกใหม่ระบบน้ำมันเป็นไงครับเห็นบอกว่าเป็นปั๊มเดิม
ใช่
modify
ระบบน้ำมันก็เป็นปั๊มติ๊กลูกเดียว
อืม
ถังน้ำมันเดิมครับ
อืม
ระบบน้ำมันก็ผมทำเองประมาณนี้
เออ เออหัวชงหัวฉีดบอกได้ไหมอ่ะ
หัวฉีดก็เป็นของอาจารย์อ้ำ เอ ดี เอ็ม
เป็นของจาน่า เอ ดี เอ็ม
ครับ
เออเฮอชุดปั๊มเห็นบอกว่าปั๊มเดิม modify ความยากง่ายตรงจุดนี้จริงแล้วถ้าเทียบกับอ่าคนที่เขาขึ้นปั๊มแม็กก่อนหน้านี้ซึ่งกติกาเพิ่งมาเปลี่ยน
ใช่ครับเปลี่ยนซีซั่นนี้ครับ
เปลี่ยนซีซั่นนี้ต้องเป็นปั๊ม Revo เท่านั้น
ต้องเป็นปั๊ม จี ดี เท่านั้น
จี ดี เท่านั้น
ครับ
มันยากไหมเอาตรงๆก็เทียบกับ D-Max
เอาตรงเลยปั๊มยากมาก
อืม
เพราะมันต้องหาช่วยกันหาหลายๆอู่กับมานะครับผมก็ตามเขาคอยติดตามว่าเขาไปถึงไหนยังไงเงี้ย
อืม เออ
ก็คือมัน ได้ลองมั่งอะไรมั่งแต่ล่าสุด เอ ดี เอ็ม
เป็นของจาน่า เอ ดี เอ็ม
ครับ
เออเฮอชุดปั๊มเห็นบอกว่าปั๊มเดิม modify ความยากง่ายตรงจุดนี้จริงแล้วถ้าเทียบกับอ่าคนที่เขาขึ้นปั๊มแม็กก่อนหน้านี้ซึ่งกติกาเพิ่งมาเปลี่ยน
ใช่ครับเปลี่ยนซีซั่นนี้ครับ
เปลี่ยนซีซั่นนี้ต้องเป็นปั๊ม Revo เท่านั้น
ต้องเป็นปั๊ม จี ดี เท่านั้น
จี ดี เท่านั้น
ครับ
มันยากไหมเอาตรงๆก็เทียบกับ D-Max
เอาตรงเลยปั๊มยากมาก
อืม
เพราะมันต้องหาช่วยกันหาหลายๆอู่กับมานะครับผมก็ตามเขาคอยติดตามว่าเขาไปถึงไหนยังไงเงี้ย
อืม เออ
ก็คือมัน ได้ลองมั่งอะไรมั่งแต่ล่าสุดก็คือเป็นของพี่ตะ พี เอส ซี
อ๋อก็เป็นทาง พี เอส ซี ตามพิเชษยนต์
ใช่ครับ ครับ
ในจุดนั้นระบบน้ำมันก็เหลือๆว่ากันเถอะ
ใช่ครับ
การปรับจูนไม่พูดไม่ได้แน่นอนเปาะพระรามสอง ผมเขียนสดผมเขียนสด
แน่นอนของแท้ครับอัดไฟล์ทุกสนามอัดแล้วอัดอีก จูนหาคนขับจูนหารถ
เออ
จูนทุกอย่างก็คือทำเองแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือเป็นไฟล์เรานี่แหละ
ไฟล์เราแน่นอนครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบม้า
ใช่ครับ
กับพลังลมเต้เทอร์โบ
ใช่ครับ
เออดูครับเพื่อนครับนี่น้องเป๊าะพระรามสองครับเขาไม่ได้มีดีแค่เครื่องตระกูล D-Max นะฮะ Revo วันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วแต่ทั้งนี้นั้นผมเชื่อว่าเขาบอกว่ายังไม่ประทับใจ
ยังพี่ยังยังผมยังไม่พอใจผมว่ามันต้องเร็วเร็วกว่านี้
แต่คิดว่าไปได้ไหม
ไปได้กว่านี้อีกเยอะเพราะมันต้องเร็วขึ้นทุกสนาม
อืม อืม
เพราะเพื่อนๆก็เร็วขึ้นเหมือนกันเราก็ต้องเร็วต้องหาใช่ครับต้องหา
อืม แต่เชื่อว่าไปได้
สำหรับผมคือใหม่มากใหม่สำหรับผมมากเลย
อืม แต่ก็เอาจนได้
ต้องเอาให้ได้ครับเอาให้ได้
นี่เพื่อนครับนี่คือเป๊าะพระรามสองในส่วนของเครื่องยนต์ จี ดี ครับเป๊าะบอกแล้วเป๊าะครับดูภายในหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวให้น้องเป๊าะเปิดให้ดูครับว่าไอ้กติกาที่ว่าแอร์เย็นเพลงเพราะผมมีประตูอยู่ทุกสิ่งอย่างห้ามไฟเบอร์
ครับ
ประตูเดิม
ประตูเดิมครับ
นี่ครับประตูเดิมชัดเจนครับเพื่อนภายในก็ตามที่เห็นเลยครับ
เครื่อง เครื่องส่งเสียงครบ
ใช้ได้หมด
ใช่ครับ
เบาะเกอร์กี้ได้อะไรได้
แอร์ ใช่ครับ
ใครเป็นตัวขับครับ
ตัวขับสำคัญมากเลยพี่
อธิบายเลย
ตัวขับก็อยู่นครศรีธรรมราช
อืม
คนใต้ครับ
ชื่อ
อ่าพี่อ้วนรูโต
อ้วนอะไรนะ
อ้วนรูโต
รูโต
ใช่ครับ
รูอะไรโต
รู้รอเรือสระอูโตเขาเขียนมากันนะ
จริงป่ะ
ใช่ครับ
เอ้ยมีโอกาสเดี๋ยวไปทักทายกันหน่อยได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ครับ
เออภายในเรียกว่าครบๆตามที่เห็น
ครบครับ
เออช่วงล่างเป็นไงบ้างครับออส
ครบทุกอย่าง ช่วงล่างก็ เป็นรถรัดแหนบโช้คคู่ครับ
อ่า
กติกา
เออ
คือคือแหนบต้องมีสามแผ่นขึ้นไป
อืม
ใช่ครับ
ห้ามย่น
ห้ามย่นห้ามห้ามย่นห้ามหุบ
อืม ห้ามหุบอีก
ใช่ครับ
โอ้โหเยี่ยมิติเดิมเลยเหรอ
ใช่มิติเดิมเลยครับ
เออ
ใช่
และที่สำคัญชุดโช้คอัพเป็นไงบ้างหรือใช้ของใครบ้าง
โช้คอัพตอนนี้ผม เลือกใช้สองค่าย
อืม
ก็คือเป็นวินเนอร์กับกับโบพัทของพี่เหวาครับ
เออฮะอ๋อเลยสองแบรนด์เลยก็เรียกว่าคุณภาพทั้งคู่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับคุณภาพทั้งคู่
เออฮะเออนี่ชัดเจนนะป๊อปเป็นคนตอบตรงๆอยู่แล้วผ
ใช่ครับ ใช่คูรับ
้จัดการมิ้นท์คือเมียเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ไม่ได้เปลี่ยน
เป็นผู้จัดการร้านครับ
ผู้จัดการร้านนะ
ผมเป็นลูกจ้างครับ
เป็นลูกจ้างนะแล้วรายชื่อตรงตูดท้ายนี่มีใครบ้างเนี่ยแบงค์บางมดวัยรุ่นเรียบด่วนเอ็มท่อซิ่ง
ครับ ก็สำคัญท้าย พี อาร์ สองรู้อยู่แล้ว
เออ
คือช่างปอท้ายเด็กเอ็นครับ พี่แบงค์มามดก็คือช่าง
เออ
เกี่ยวกับเครื่องยนต์
เออ
อ่าคือดูแลเรื่องเครื่องยนต์ระบบ
เออ
เครื่องยนต์ทั้งหมดเลยส
เออ่
วนวัยรุ่นเรียบด่วนก็ทีมงานลูกน้อง
เออ
อันนี้ก็เอ็มท่อซิ่งทำท่อสนามละชุด
เออ ทำดาวแต่ดาวละจุด
ทดลอง
ทำไมเอาบอกไว้
มันมันยากครับท่อ
มันยากเออ
มันยากตรงที่ว่ากติกาเขาให้ออกท้าย
เออ
เราต้องทำให้ให้มันวิ่งให้ดีที่สุด
เออ
คือถ้ามันออกท้ายมันก็ต้องใหญ่
อืม
ถ้าเล็กมันก็จะร้อน
อืม
ใหญ่ไปก็กำลังอัดหาย
อืม
มันต้องไล่ช่างท่อผมก็จะปวดหัวหน่อย
อืม ก็เลยได้ไล่ทุกสนามแหละ
ก็คือมันมันจะทำอย่างเดียวมันจะไล่อย่างเดียวเลยใช่
มันจะได้อย่างเดียว เออ
สูตรไม่ซ้ำจำอะไรไม่ได้เลยช่างท่อผม ส่วนก็
ฝากไว้นะเอฟเว้ยสูตรไม่ซ้ำจำอะไรไม่ได้เปาะบอก
ใช่ใช่
เออนี่ฮะแล้วซุปเปอร์ตุ๊กนั่นน่ะ
ซุปเปอร์ตั๊กสายไฟซิ่ง
ซุปเปอร์ตั๊กเอออ่านผิดอีกแล้วไอ้
ช่างเก็บสายไฟระดับประเทศ
เออเออคนนี้ได้ยินบ่อยแล้วเออใช่ใช่ใช่
คนนี้ทุกอู่ทุกอู่ต้องต้องรู้จัก
เออนี่ฮะนั่นคือในส่วนของภาพรวมทั้งหมดของ จี ดี ลำนี้
ใช่ครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ ม้าย้ำอีกทีหนึ่งแน่นอนระบบส่งพลังก็คงเป็นเกียร์
ใช่
จี ดี
ใช่ครับ
คลัตช์เป็นของใคร
คัดแน่นอนแล้วพี่ชายสุริรักษ์ตั้มคัดซิ่งครับผม
มึงติด ใช่เดเทียมึงติดข้างประตูตัวเบอเริ่มเลยเฮีย
<laughs> ใช่
มึงเอาใจเหรอ
เฮ้ยผมให้ใจเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาให้ใจผมมาก่อน
เออนี่เพื่อนครับเอามาติดตามกันแบบชิวๆครับสิบนาทีแล้วนะที่เราคุยกันมาเนี่ยเร็วว่ายังไงฝากด้วยแล้วกันกับผลงานเปาะพระรามสองงาน
ใช่ครับ
remap ทุกอย่างรับอยู่
รับเหมือนเดิมครับ
อืมราคาเป็นไงบ้าง
ราคายังคงเดิมครับ
ทำให้เขาด่าเหมือนเดิม
ใช่ครับ
โปรโมชั่นมึงทั้งปีเหรอ
ก็ มันเป็น step เริ่มต้นครับพี่ก็คือรถใช้งานครับ
อ๋อโถเอ้ยเราก็นึกว่าอะไร
แต่ถ้ารถมีของมีอะไรมาก็คุยกันอีกทีใช่ประมาณนี้ครับ
เออ คุยอีกทีแต่ราคาเริ่มต้นเป็นไงบ้าง
ใช่ราคาเริ่มต้นก็เริ่มต้นที่สองพัน สองพันบาท
เอออืม
ใช่ครับ
งานแก้งานย้ายค่ายอ่ะ
ก็อาจจะมีเพิ่มห้าร้อยพันหนึ่งแล้วแล้วแต่สภาพรถ
อืม
แต่รถใช้งานก็คือแรงเลยในรถเดิม สองพัน แน่นอน
รู้สึกได้แน่นอน
ต่างแน่นอนเห็นผลถ้าไม่ดีขึ้นไม่คิดตังค์ครับ
เออฮะช่อง อืมช่องทางการติดต่อ
ใช่ครับ ต้องติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์ครับ
ร้านตั้งอยู่ไหน
ร้านตั้งอยู่ซอยบางกะดีสิบเก้าแยกเก้าครับ
อืม
แล้วก็เพจเพจผมก็อู่ ช่างเป๊าะ พระราม 2 เฟซบุ๊กส่วนตัว
อืม
ช่างเป๊าะ ธีรพัฒน์โสภาพครับ
ชัดเจนนะขอถามเรื่องสุดท้ายได้ไหมก่อนไป
ครับ ครับ
มึงจะติดทำไมติ๊กเกอร์วงการ
อันนี้ก็ทั้งใจครับ
ติดทำไม นี่มึง
ผมกว่าจะได้มานะ
ทำไม
ค่าคัน ดีแม็ก คันส้มผมอะ
อืม
ผมสั่งเพจไปสามครั้ง
แล้ว
ของหมด
ของหมดก็หมดอ่ะ
ของหมดสามครั้งจังหวะที่ผมสั่งก็คือหมดหมดหมด
เออ เออเออเออ
เว้นระยะประมาณสามเดือนสามเดือน
เออ
สุดท้ายผมไม่ได้ที่สนามเจอกับเจ้าของเพจถึงจะได้มา
เพื่อนๆบางคน ใช่ดิที่เจอกูเดี๋ยวไอ้สัตว์ขอฟรีเลยคราวนี้
ใช่ ว่าแล้วทำไมสั่งในเพจไม่ได้
มันมีเพื่อนถามบอกว่าทำไมต้องติด เหตุผลคืออะไร ติดแล้วมันบกมันทำไมมันจะมาจ่ายตังค์ให้เหรอหรือยังไง
เรื่องสติกเกอร์ครับเอาง่ายมัน
เออ แม้กระทั่งติ๊กเกอร์ของเปาะด้วยเออ คุยก่อนทิ้งท้าย
มันบ่งบอกอย่างสติกเกอร์ผมอะผมเห็นเนี่ยคือผมเป็นอู่
อืม
ไปเจอรถลูกค้าตัวเองติดสติกเกอร์อยู่
อืม
บางทีเราก็รู้สึกแบบแบบภูมิใจภาคภูมิใจใช่จำนวนเยอะจำนวนน้อยแล้วแต่แต่ขอได้เห็นปุ๊บมันก็เออโอเครู้สึกดีครับ
ภูมิใจอืม อืมอืม
น่าจะเป็นเหมือนกันวุ้นวงการก็คือ เจ้าของเพจเขาน่าจะโอเค
เจ้าของเพจทำไมนิสัยเป็นไง
นิสัยดีครับนิสัยดีดีมากดีมาก
ใช่ไหม ครอบครัวก็รัก
ใช่แต่ผมยังไม่รู้ว่า ถ้าไปด้วยกันจะเป็นยังไง
<laughs> คอมเมนต์ในสุภาพครับทุกอย่างดีเองขอบคุณครับเป๊าะขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณครับ
เฮียจริงๆก็มึงกวนตีนไอ้เสื้อ